สวัสดีค่ะ ช่อง lipasta ค่ะ วันนี้น้องมะลิจะพาไปซื้อ surfboard ค่ะ surfboard อันแรกของน้องมะลิเลยนะคะ ไปดูกันเลยว่าเป็นรุ่นไหนสีอะไร รูปอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวิ กดติดตามช่อง lipasta ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ากดแล้ว ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ลิพาต้า
ถึงไหนแล้วคะ
ถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วแนวนะแนวเดอะมอลล์ใช่ไหม แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เซิร์ฟอ่ะดูของพี่เขาก่อน ไปเลย อันนี้เลยใช่ไหมคะใช่ตัวนี้ไหมโอเคโอเค ได้เลยค่ะ โอเคถูกใจไหม
ใจ
บอกบอกเพื่อนๆนี้ถูกใจไหม
ถูกใจ
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
เอาเอา
เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ของกันให้ก่อน ได้ไหม
อยากได้มานานแล้วอ่ะแม่
อยากได้มานานแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะรับไปเลยค่ะ โอเคค่ะ
ทำอะไรมาดิ
ฉีดป้องกัน
โอเคเสร็จแล้วเปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้หนูได้เซิร์ฟสเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านกันเลย น้องมะลิบอกว่าต้องหักเงินในบัญชีตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ก่อนอื่นต้องตั้ง surfboard ก่อนนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาเลย นอนลง เซิร์ฟเซิร์ฟ ว้าวเซิร์ฟเยี่ยมมาก นี่นะคะลายของเราด้านหลังจะเป็นลายแบบนี้นะคะส่องเห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ สามอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่นะคะคืออุปกรณ์อันนี้ไม่แน่ใจค่ะอันนี้คือไขควงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ สองอย่างเงี้ยหนูไม่แน่ใจค่ะแต่หนูแน่ใจอันนี้ค่ะว่ามันคือไขควง เดี๋ยวเราตัดกันเลยค่ะ น่าจะ ตัดตรงนี้ อีซี ซิ คือว่ามันสวยมากเลยค่ะ สวยกว่าเห็นในรูปมากมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมะลิจะลองเล่นให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องมะลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะพี่บ้าอ้อลืมบอกอย่างหนึ่งเดี๋ยวน้องมะลิจะไปฝึกทุกวัน จะได้มาเล่นเก่งๆและโชว์เพื่อนๆอีกค่ะ บ๊ายบาย วู้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมช่องlipastaด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบน แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ